มาช
ชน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 
น เออไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
นี่พวกแกสองคนอ่ะกินเยอะๆหน่อยดีนานๆเจอกันที
เฮ้ย อย่าท้านะเว้ย รู้จักจอน คอทองแดงน้อยไปซะแล้ว
ใช่ใช่ฉันนี่ยืนหนึ่งเรื่องเพียวเลยนะ
มึงทำอะไรกันอ่ะ
ทำอะไรอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เป็นไรแพง ทำไมมือไม้อ่อนแรงแบบเนี้ย
ก็ครีมแฟนเก่าพี่อ่ะมาคอมเมนต์รูปหนู
ไหน พี่ขอดูหน่อยสิ
เนี่ย เขาบอกว่างานแต่งเขาอ่ะ ได้แหวนวงใหญ่กว่าที่พี่เคยให้หนูอีก
เอานา เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอ่ะอย่าไปสนใจเลย อีกอย่าง คิมเขาก็แต่งงานมีครอบครัวแล้ว
ก็ได้หนูเชื่อใจพี่ แต่พี่ไม่เป็นเพื่อนกับเขาในเฟซได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องลบเนาะ เสียเวลา งั้นกินต่ออะ
พี่ เดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะฉันปวดท้องอ่ะ
อืมได้สิ เดี๋ยวพี่รอตรงนี้นะ
เดี๋ยวมานะ
จ้า
ฉัน
เฮ้ย เอาคิม มีอะไรเหรอ นี่เธอแอบตามเรามาเหรอ
เราไม่ได้ตามนี่ร้านของเราเอง
ฮะ นี่ร้านของเธอนี่นะ
ใช่คิดไม่ถึงละสิ นี่ฉันก็กำลังคิดถึงเธออยู่พอดีนะ บังเอิญจริงๆเลยเนาะ
คิม คือว่าเรามีแฟนแล้วอ่ะ เธออย่ามายุ่งกับเราดีกว่า เราขอละ
ดี งั้นเราจะเล่าอะไรให้ฟังนะ จอนอยู่ไหนอ่ะมานี่หน่อย ตั้งใจฟังแล้วคิดตามนะว่าแฟนเธอยังเป็นคนดีอยู่ไหม มาช
ชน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 
น ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
อืมมาดิ
ถ้าขวดนี้หมุนไปที่ใครอ่ะคนนั้นก็ต้องพูดความจริงนะถ้าใครไม่พูดความจริง ก็ต้องกินหมดแก้วนะ
อืมมาเลยได้เลยเลยมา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 
มามามา อืมฉางนั้นฉันขอถามเธอหน่อยสิวงเนี้ยเธอแอบชอบใครอ่ะ
เออ เออ
พี่ช้างมาไวดิอย่าลีลา
เราชอบครีมอ่ะ
โอ้ย
เออ เล่นต่อเว้ยมามา
ไม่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 ช้าง น้ำแข็งมันหมดแล้วอ่ะ มึงออกไปซื้อน้ำแข็งหน่อยดิ
ก็ใช้กูตลอดเลยอะไรวะ
อย่าลืมนะกลับมาเร็วๆหน่อยเรากำลังสนุกเลย
เออโอเคโอเคเดี๋ยวกูจะรีบกลับมานะเว้ย
โอเค
ไป ไปกูเลยไป
นี่พวกแกสองคนอ่ะกินเยอะๆหน่อยดีนานๆเจอกันที เอาหน่อย
เฮ้ย อย่าท้านะเว้ย รู้จักจอน คอทองแดงน้อยไปซะแล้ว
ใช่ใช่ฉันนี่ยืนหนึ่งเรื่องเพียวเลยนะจัดมาเลยจ้ะเพื่อน
มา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 
มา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 
เอ้ยมา
ปวดหัว
นอนก่อนนะ
กลับมาแล้ว มึงทำอะไรกันอะ
พี่ ก็ขี่มาดิพอเมาอ่ะก็เอาจอนเข้าไปกอดไปจูบหนูห้ามไม่ทันอ่ะก็เลย
คิม เมื่อกี้เราเพิ่งบอกชอบเธอไปอะ ทำไมทำแบบนี้กับเราได้ไงอะ
เราทำอะไรอ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ใช่ฉาง กูไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไอ้จอน มึงมันเลวมึงก็รู้ว่ากูชอบคิม มึงทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
มึง
พี่อยาเขารักกันตอนเมาอ่ะก็ปล่อยเขารักกันไปเถอะ
ช้าง
ไปเถอะพี่
ช้าง ช้าง โอ๊ย
นี่ก็เรื่องทั้งหมด ถ้ามึงยังไม่เชื่อ งั้นมึงก็ทำตามที่กูบอก เดี๋ยวมันจะรู้เอง
อะไรของพวกแกวะ
งั้นมึงตามกูมา
เป็นไงบ้างแพง ไม่เจอกันตั้งนาน ได้ข่าวว่าแต่งงานแล้วนี่
ใช่ แต่แกก็กล้ามากนะที่ไปคอมเมนต์ในเฟซฉันแบบนั้นอะ
ใครจะไม่กล้าล่ะ แกทำอะไรไว้อ่ะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ วางแผนได้แสบมากเลยนะแก
อะไรฉันไม่รู้เรื่อง
แกจะสำนึกหรือเปล่า ฉันไม่รู้นะ แต่ฉันมีหลักฐาน ถ้าแกพูดความจริงอ่ะ ฉันก็จะไม่เอาเรื่องแก
อย่ามาหัวหมอหน่อยเลยแม่ก็ตบโชว์หรอก
จะพูดหรือว่าไม่พูด ถ้าไม่พูดอ่ะ เรื่องเนี้ยถึงฉางแน่
ก็ฉันอิจฉาแกอะ พี่ฉางเขารักแกเขาไม่ได้รักฉัน
ในที่สุดก็พูดความจริง
ก็พี่ฉางมันโง่เองอ่ะมันหลงเชื่อฉันแกทำอะไรไม่ได้หรอก
ดูถูกความรักแบบนี้มันไม่ดีเลยนะแก
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะวางแผนแบบนี้อ่ะ คิม ขอบใจเธอมากเลยนะ ที่ทำให้ฉันตาสว่าง
ไม่เป็นไรหรอกคราวเนี้ยแกเลือกได้ยังระหว่างฉันกับแพงอ่ะแกจะเลือกใคร
พี่ฉันขอโทษ
พวกเธอสองคนน่ะ ทำเหมือนคนไม่มีจิตใจ
ช้าง
พวกเธอสองคนสนุกมากใช่ไหม ที่เอาความรู้สึกของคนอื่นมาล้อเล่นน่ะ
คิมสะใจแกมากเลยใช่ไหมที่มันเป็นแบบเนี้ย
ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้สักหน่อย